สวัสดีครับ พบกับผมกับช่องรอยไถพัฒนาอีกแล้วนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับ เรามาดูในส่วนของตัว Redux กันนะครับผม ซึ่งผมคิดว่ามันเป็น อี พี ที่งงพอสมควรนะ ยากนะ แต่เดี๋ยวเรามาลุยกันเลยนะครับผม เราติดตั้งตัว React ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวให้เรามาที่โฟลเดอร์ client นะครับผม โฟลเดอร์ src นะครับ เดี๋ยวเราสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาโฟลเดอร์หนึ่งนะครับ ชื่อว่า reducer นะครับ อันนี้เราจะเอาไว้เก็บตัวพวก action ต่างๆนะครับ ตัวข้อมูลต่างๆนะครับ ข้างในประกอบไปด้วยไฟล์ index dot js นะครับ กับอีกอันนึงนะครับ เดี๋ยวเอาทีละอันเนาะ เอา index dot js ก่อนเนาะ เปรียบเสมือนไฟล์หลักของตัว reducer นะครับ เอาไว้รวบรวมตัว store ต่างๆนะครับผม โอเค ก่อนอื่นเรา import เข้ามาก่อนเลย import ตัว combine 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 reducer นะครับผม ไอ้พวกพวกนี้เราเราได้ install ไปหมดแล้วนะครับ combine reducer from reducer มี s ด้วยนะ ตรงนี้มี s ด้วย from redux อ่าถ้าเราทำบ่อยๆเราจะรู้นะครับว่ามัน เอ๊ะ มันอะไร มัน มันงง อันที่สองนะครับ user reducer แน่นอนนะครับ error เพราะเรายังไม่มีเนาะ ตัวนี้เรายังไม่ได้สร้างเลยนะครับ ใส่ไปก่อนเลย ใส่รอเลยนะครับ reducer โอเค จะจบแล้วนะครับ อันนี้นิดเดียวนะครับ con เดี๋ยวเราประกาศตัว root root reducer เข้ามาก่อนนะครับผม แล้วก็ combine combine ข้างในนะครับ เดี๋ยวเมื่อโปรเจกต์เราใหญ่ๆ ตรงนี้มันก็จะจะทำหน้าที่รับไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ อันนี้เอาเราเอาไว้เก็บตัว user เนาะ user นะครับ ก็ใส่ user reducer ที่เรา import มาด้านบนนะครับ แต่เรายังไม่มีนะครับผม อ่า เดี๋ยวเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปสร้างไฟล์ตัว user reducer กัน เอาไว้ root เดียวกันนี่แหละนะครับผม user reducer js user reducer โอเค สำหรับไฟล์นี้นะครับ เขียนเป็นฟังก์ชันเนาะ เราก็ export ก่อนเลย export จุด user reducer reducer นะครับผม ผม ตรงนี้จะเป็นรับ argument รับ parameter อะไรบ้าง เราก็รับ state default เป็น null นะครับ แล้วก็ action export มี s ด้วยเนาะ มันเตือนผมอยู่เมื่อกี้ ข้างในในฟังก์ชันนี้ทำอะไรนะครับ ผมก็ switch switch รับค่ามาถ้า action จุด type เท่ากับอะไรก็ไปทำเคสนั้นนะครับผม ถ้าเคสเท่ากับตัว logged in user ถ้า type ส่งมาเป็นคำนี้นะครับผม ก็ให้มัน return action จุด payload เพราะว่ามันจะต้องส่งค่า payload มาอยู่แล้วนะครับ return ตัวนี้ไปก็คือให้เก็บ state เนี่ยเท่ากับค่า payload ที่ส่งมานะครับผม เคสต่อไป เคส log out ก็ให้ return action เท่ากับ payload เหมือนกันนะครับ อีกอันนึงตอนสุดท้ายนะครับ ก็ใส่ default ไปด้วยนะครับผม return state เสร็จนะครับสำหรับสำหรับในส่วนของ user reducer นะครับ เขียนโค้ดแค่นี้เองนะครับ กับตัว index นะครับ ที่ไปเรียกไฟล์เมื่อกี้นั่นแหละมานะครับ เก็บไว้ในตัวแปร user นะครับ เดี๋ยวยังตอนนี้อาจจะยังไม่เห็นภาพนะครับ เดี๋ยวตอนเราล็อกอินเข้ามาเนี่ย เดี๋ยวผมจะอธิบายอีกทีหนึ่งนะครับ มันจะเปรียบเสมือน store ไว้เก็บค่า user นะครับผม เป็นค่ากลาง ค่ากลางไว้ component ไหนอยากเรียกใช้ก็มาดึง มาหยิบมาดึง มาหยิบมาดึงนะครับผม โอเคสำหรับ สองไฟล์นี้มีเท่านี้นะครับ index ไปเรียกตัว user ก็คือไฟล์นี้นะครับ เดี๋ยวเราไปเขียนครอบในส่วนของ index dot js กันนะครับ มาที่ไฟล์ index dot js นะครับผม import เข้ามาก่อนเลย import ตัว redux ก็จะจะมี provider อยู่ในอยู่ในปีกาเนาะ provider from redux เอ้ย from react react redux อ่าทันผมไหมเดี๋ยวผมหยุดรอนะครับผม ต่อไปนะครับสร้าง store มาด้วยนะครับผม create store from redux อันที่ สาม ตัว dev tool นะครับ เราจะได้ดูง่ายๆเนาะเวลาเราทำงานกับ state เนี่ย compose with dev tool Redux DevTool Extension นะครับ เราติดตั้งมาแล้วนะครับตัวนี้ อ่ะเดี๋ยวผมขอปิดตรงนี้ไปนะครับ จะได้ดูเนาะเดี๋ยวผมหยุดรอนะครับผม เราก็ import provider create store compose with DevTool นี่นะครับ เป็นเครื่องมือในการเข้ามาช่วยในการเวลาเราทำงานกับ state จะได้ดูง่ายๆนะครับ แล้วก็ import ตัว route reducer ที่เรา ที่เราเขียนเมื่อกี้นี้นะครับผม จากไหน จากโฟลเดอร์ reducer ชื่อไฟล์ index dot js นะครับ ก็เท่านี้เองนะครับ แล้วเราก็สร้าง store นะครับผม import มาแล้วนะสี่อย่างนะครับผม เดี๋ยวเราสร้าง store ก่อนนะครับ สร้าง store ก่อน ท่านใดงงเนี่ย เดี๋ยวลองพิมพ์ตามผมไปก่อนเนาะ เดี๋ยวพอเราพอเราเริ่มได้ใช้เนี่ย เราจะรู้ เอ๊ะ อ๋อ ค่ามันมา มันถูกเก็บไว้นะครับผม ที่เขียนมาทั้งหมดเนี่ย เอาไว้เก็บค่า login นะครับ const store สร้าง store มาก่อนครับ แล้วก็ใช้ตัว create store ใส่ route reducer เข้าไป argument ตัวที่ หนึ่ง แล้วก็ compose with dev tool argument ตัวที่ สอง ใส่วงเล็บด้วยนะครับ ตรงนี้ใส่วงเล็บด้วยเนาะ เรียกฟังก์ชันนี้เนาะ โอเค route reducer นะครับผม route reducer ยังไม่ได้ export นะครับ ให้เรากลับมาที่ตัวโฟลเดอร์ reducer นะครับ แล้วก็ index dot js นะครับเนี่ย index dot js นะครับ ลืมลืม export ตัว route reducer นะครับผม วิธี export export เป็น default ไปนะครับเนาะ ก็ชื่อนี้แหละนะครับ โอเค หาย error แล้ว ไม่ error แล้วนะครับ เดี๋ยวกลับมาที่ไฟล์ index dot js นะครับ อ่า เราสร้าง store เรียบร้อย แต่ยังไม่เสร็จนะครับ ยังไม่เสร็จนะครับผม เราจะต้องเอา provider เนี่ยมาครอบนะครับ มาครอบตัวแอป เนี่ย provider แล้วก็ store เท่ากับ store ที่เราสร้างด้านบนนะครับ มาปิดตรงนี้เนาะ ให้มันครอบตัวแอป ยังได้ไหมลอง refresh ดู โอเคนะครับผมสำหรับการ setup ตัว Redux นะครับผมไม่ยากเลยใช่ไหมครับ อาจจะงงๆหน่อยนะ คือ อี พี นี้มันยังไม่ได้ใช้ไงเดี๋ยวเราได้ใช้ เดี๋ยวเดี๋ยวผมอธิบายอีกทีนะครับผม เบื้องต้นเนี่ยเราสร้างตัวโฟลเดอร์ reducer ใช่ไหมเอาไว้เก็บ เดี๋ยวมันก็จะมีเพิ่มมาเรื่อยๆหลังจากล็อกอินนะครับ ถ้าเราเอา redux ไว้เก็บค่านะครับผม โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมอาจจะยังไม่เห็นตัวอย่าง อาจจะไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไร แค่ไม่ error ก็โอเคนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราค่อยมาต่อคลิปถัดไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านะครับ จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับทุกๆท่านนะครับ ผมฝากกดติดตามช่องรอยไถพัฒนาของเรานะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ผมสำหรับคลิปนี้ก็ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ผมฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ